ค่ะถามถึงบทบาท พระนางคู่นี้หน่อยค่ะละครเรื่องใหม่รักออก
ของมิวอ่ะของมิวก่อนเนาะ
ครับเอาของพี่ก่อน
ของมิวเล่นเป็นวานิสาค่ะ ก็จะเป็นผู้หญิงกินสามี คือจะแต่งกับคนไหนก็จะตายหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างจะเก่งมั่นใจอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีหลายบทบาท เพราะว่าด้วยสามีหลายคนอะไรเงี้ยเราเลยต้องแบบว่าเหมือนทำหลายอย่างในวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นยังไงบ้างต้องไปศึกษาไหมคะคนที่เคยมีสามีมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เราไม่ได้ไปศึกษากับคนที่มีสามีมาแล้ว เราไปศึกษาว่าดวงกินผัวนี่มันมีจริงหรือเปล่ามียังไงอะไรอย่างนี้ค่ะ <laughs> แต่มันก็มีจริงนะดวงเนี้ย
พี่โป๊ป
ผมก็เป็นดวงกินภรรยาครับผมไม่ใช่ไม่ใช่
เอ้ย
<laughs> เป็นคนดวงซวย ก็เป็นคนดวงซวยแบบทำอะไรก็ไม่ดีอยู่กับเจ้านายเจ้านายตายหมดอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็มาเจอกันระหว่าง ดวงกินผัวกับ ไอ้โจตัวซวยอือหือ ว่าใครจะ
แย่กว่ากัน
แย่กว่ากันอะไรอย่างเงี้ยครับอือหือ
โคจรกลับมาเจอกันอีกครั้งเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างในการทำงานร่วมกัน
ก็คิดว่าน่า จะง่ายขึ้นค่ะ เพราะว่า
อือหือ
มิวกับพี่โปก็คือแบบเหมือนค่อนข้างจะสนิทกันแล้ว ก็เลยแบบว่าไม่ต้องเกรงอะไรกันแล้ว แล้วก็คุ้นเคยกับพี่คิงกับทีมงานแล้วด้วย
อือหือ
เรื่องนี้ต้องมีปะทะคารมหรือว่าอะไรกันเยอะแยะมากมาย
ปะทะคารมในแง่ของแบบแรกๆเจอกันก็ เหมือนกับ เราจะเข้าไปสืบชีวิตเขาอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็คอยแบบ สืบว่าเราจะมาสืบอะไรเขาแบบเขาจะเป็นคนชอบลงไม้ลงมืออ่ะ
ใช่แบบเอะอะไรก็แบบตบหัวอะไรอย่างงี้
คือตัวนางเอกจะเป็น ตบหน้าทิ่มอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบแนวตลกนิดนึงประมาณนั้น
จะน่ารักน่ารักค่ะ
มากกว่า
ฟินไหมคะเรื่องนี้
ฟิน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 คนละแบบอันนี้จะแบบยิ้มไปฟินไปอะไรอย่างเงี้ยก็จะ
เป็นพี ใช่
อ่านบทแล้วก็จะมีมุมแบบ หอมแก้มกันอะไรก็มี
คือเรื่องนี้พี่โปเขาจะน่ารักมากเขาเป็นคนแบบดูแบบ
แล้วทำไมประวัติรุธไม่น่ารักเหรอ
ไม่มันแบบว่าคนละแบบกันอันนี้มันจะแบบว่ายังไงอะ
อ๋อ เป็นแบบว่าเป็นผู้ชายคอยช่วยเหลือ
เออคอยช่วยเหลือตลอดเลยอะเหมือนเป็นฮีโร่เลย
คอย ให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับอืม
เรียกว่ากลับมาจิ้นกันคราวนี้ก็จะสมใจแฟนๆเลย
ค่ะหวังว่าจะสนใจแฟนๆ
หวังว่าอย่างนั้น
แต่ดูเหมือนน้องมิวจะเปลี่ยนลุคเซ็กซี่มากขึ้นนะคะ
อ๋ออันนี้ก็ไม่เชิงเซ็กซี่หรอกแต่ว่าจะเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างทันสมัยแบบว่า ผู้หญิงเก่งมั่นใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบต้องไปคุมบ่อนบ้านเป็นตัวเจ้คุมบ่อนแล้วก็แบบ
อืม
เข้าวังไปดูแลแม่สามีแล้วก็แบบมีมุมแบบธรรมะธรรมโมบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีแบบหลายหลาย character หลายบทบาท
ครับ มากมากเลยก็คือ ผมก็พยายาม ดูหนังใหม่ๆดูหนัง comedy ดูจังหวะดูอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าครับแล้วก็ การเป็นนักสืบมันก็ต้องปลอมตัวหลายๆแบบมีบ้างเป็นคนแก่บ้างเป็น ใส่วิกปลอมใส่หนวดอะไรอย่างเงี้ยก็มันก็ดูตลกตลกดีก็คงจะ อ่านบทเยอะๆมากกว่าเพราะเรื่องนี้บทค่อนข้างจะยาวแล้วก็เป็นนักสืบต้องวิเคราะห์อะไรเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับบทต้องแม่นนิดนึง อืม
ขายละครค่ะ
ครับผม
ก็ฝากละครเรื่องรักออกฤทธิ์ด้วยนะคะ ก็มันจะเป็นละคร romantic comedy ซึ่งเป็นแนวใหม่ที่มิวไม่เคยเล่นมาก่อน แล้วก็พี่โป๊ปก็จะ character อีกแบบหนึ่งที่พี่โป๊ปไม่เคยเล่นมาก่อน ก็ต้องลองดูว่าเป็นยังไง
อืม
เพราะว่าเรื่องราวน่ารักแล้วก็สนุกมากๆเลย
ครับติดตามด้วยครับ